สวัสดีครับยูนิคอนครับ มาครับ มาฟังเรื่องราวจากตอนที่แล้วกันก่อนเลย เราได้พบกับความจริงว่าแท้จริงแล้วเจ้าหน้าที่สอบสวน Guillaume เป็นตัวปลอม และหลังจากที่เราได้ร่วมมือกับ Lord Drillemont จับกุม Guillaume ตัวปลอมได้สำเร็จ Lord Drillemont จึงอนุญาตให้เราสามารถเข้าไปยังป้อมปราการ Stone Vigil ได้อย่างอิสระเอาละครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเชิญรับชมกันเลยครับ ดูนั่นสิ เรือบิน Enterprise ใช่แล้วล่ะ เพียงแต่มันอยู่เหนือเจ้ามังกรขนาดมหึมานั่น เจ้ามังกรนั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราสนใจ พวกเรามาที่นี่เพื่อเรือบินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เอาละซิดค่อยๆย่องไปที่เรือบิน Enterprise กับข้า และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการออกบิน ส่วนอามาเนะคุณคอยอยู่ตรงนี้นะ คอยเฝ้าจับตาเจ้าอสูรนี่ไว้ หากมันตื่นขึ้นมาแล้วก็ พวกเราคงต้องให้คุณหลอกล่อมันไว้ จนกว่าพวกเราจะพร้อมขึ้นบิน คุณคงจะจัดการได้อยู่แล้วเนอะ เอาละไปกันเลยไหมซิดได้สิ ไปกันเลย อ๋อ คุณคงกำลังจะไปจัดการเจ้าการูด้าเป็นตัวต่อไปสินะ น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่านางนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าไพรมอลที่คุณกำราบมาก่อนหน้านั้นมาก นางนั้นแข็งแกร่งมากๆ เพราะพวกอิกเซลนั้นมีศรัทธาอันแรงกล้าในตัวของนาง แม้ว่าในอดีตคุณจะได้สร้างบาดแผลไว้ให้กับพวกมัน มันก็ยากที่จะเชื่อว่าคุณนั้นคู่ควรกับนางหรือเปล่า แต่ก็จะมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะประเมินผู้นำพาแห่งแสงต่ำเกินไป ทั้งสังหารอีฟริตและก็ไททันลงได้ ถ้าจะมีมนุษย์ธรรมดาคนไหนที่จะสามารถจัดการท่านหญิงแห่งสายลมได้แล้วก็ มันก็คงจะเป็นคุณนั่นแหละ จะแพ้หรือชนะยังไงการต่อสู้ก็สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ชมอยู่ดี สมมุติว่าคุณยังคงมีชีวิตต่อไปได้แล้วนะ อัลฟิโน เจ้ามังกรนั่น ยุ่งยากไปซะหมดสินะ มาดูกันสิว่าคุณจะรับมือกับของขวัญชิ้นนี้อย่างไร ผู้ถือคริสตัล อามาเนะ อามาเนะ คุณเป็นอะไรไหม ตอบข้าสิ ขอบคุณเทพทั้งมวล ข้ากลัวว่าเจ้าอสูรนั่นจะทำให้คุณได้รับบาดเจ็บแล้วเสียอีก ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมคนอื่นๆถึงประเมินคุณไว้สูงมากๆ ในตอนที่คุณอยู่ท่ามกลางโดมกับเจ้ามังกรนั่น ข้านึกว่าภารกิจต่อไปของข้าคือการไปหาแชมเปี้ยนคนใหม่เสียแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ข้าไม่ต้องไปทำภารกิจที่ว่านั่น ข้าคิดว่าจะต้องไปทำซะแล้วนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ซิดกำลังทำงานอยู่ที่ Enterprise ตามที่พวกเราได้คุยกันไว้ พวกเราไปหาเขากันเถอะ ดูซิว่าเขาจะว่าอย่างไรบ้าง เป็นไงบ้างซิด นางจะบินได้ไหม ต้องได้สิ แม้ว่ามันจะขับได้ลำบากหน่อยก็เถอะ ก็มันก็คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการอยู่ตรงนี้หรอกเนาะ เสียดายที่เรือบิน Enterprise มีสภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่หากนางพาพวกเราออกจากที่นี่ได้ ข้าก็จะไม่ว่านางอะไรทั้งนั้น ถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วก็กลับไปยังกินเดเนียกันเถอะ ถึงแม้ว่าข้าจะยังอยากไปยัง Howling Eye เลยก็ตามที แต่ Enterprise ก็ไม่เหมาะกับสภาพอากาศเช่นพายุในตอนนี้ นางต้องได้รับการซ่อมแซมเสียก่อน ก่อนที่จะดำเนินภารกิจของพวกเราต่อ นี่คือสิ่งที่ข้าคุ้นเคย ข้า ข้ารู้จักเรือบินลำนี้ หากว่าข้าจะ ช่างมันเถอะ ไปกันเถอะ ข้าล่ะชอบสภาพอากาศป่าเทเวลฟูดจริงๆ แต่ข้าก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า The Holy Sea เองก็มีเสน่ห์ของมันอยู่เหมือนกัน อย่างเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดชาวอิสกาเดียนของพวกเราก็คงจะสนุกกับการผจญภัยไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงกระนั้นมันก็ยังอีกไกลกว่าที่งานของพวกเราจะเสร็จ พวกเรายังต้องซ่อมแซมเรือบิน และมีพวกไพมอลที่ต้องจัดการ คงไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับเราฮีโร่หรอกเนอะ ไปกันต่อครับ มันทำให้ข้ารู้สึกสงบเวลาที่ข้ามองนาง เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของข้าได้กลับมาร่วมกันอีกครั้ง เป็นส่วนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันหายไป มันน่าแปลกใจมากๆ ทั้งๆที่คุณเป็นคนออกแบบ และก็สร้างนางขึ้นมาเองแท้ๆ ข้ามีข่าวดีมาบอก ซิเซียได้อนุญาตตามคำขอของพวกเราในการจอดเรือบิน Enterprise ที่นี่ นั่นทำให้พวกเราสามารถซ่อมนางนานเท่าใดก็ได้ แน่นอนว่ามันคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก จนกว่าเราจะได้ใช้นางไปกำราบการูด้าได้ แต่อย่าลืมว่านางนั้นแข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลา หากพวกเราต้องการที่จะมีความหวังพอที่จะปกป้องดินแดนแห่งนี้จากกรงเล็บของนางแล้วแล้วก็คงต้องเร่งมือกันหน่อยแล้ว แม้ว่าข้าจะไม่ได้ชำนาญงานช่างต่อเรือบิน แต่ดูเหมือนว่า Enterprise จะได้รับความเสียหายจากการไปอยู่สถานที่ทุรกันดารเป็นเวลานาน ข้าเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมซิด ใช่แล้วล่ะ ว่ากันตรงๆ มันคือปาฏิหาริย์เลยล่ะที่นางสามารถพาพวกเรามาได้ไกลขนาดนี้ ก็อย่างที่คุณรู้ที่ Howling Eye นั้นถูกล้อมไปด้วยกำแพงลมที่เกรี้ยวกราด มันคงจะดีกว่าหากเปลี่ยนให้ต้นไม้ธรรมดา ไปเป็นท่อนไม้ที่เหมาะสมกับงานนั้นๆ การต่อสู้ของพวกเราคงจะจบลงเสียก่อนที่จะเริ่ม หากว่า Enterprise ไม่อาจทนต่อพายุได้ ขอเวลาสักหน่อย ข้าเชื่อว่าข้าสามารถซ่อมนางได้จนสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ากำแพงลมนั่นน่ากลัวอย่างที่คุณพูดแล้วก็ นี่อาจไม่เพียงพอก็เป็นได้ เฮ้ยช่างยุ่งยากเสียจริง มันต้องมีทางสินะทางที่จะฝ่าเข้าไปใน Element ที่บ้าคลั่งนั่น Element งั้นเหรอ ใช่สิ เจ้านั่นไงล่ะ พวกเราสามารถใช้ Element ของพวกมันได้ โดยการใช้พลังของ Corrupted Crystal พวกเราก็จะสามารถเปิดเส้นทางภายในพายุนั่น และทำให้ Enterprise ฝ่าเข้าไปได้ เข้าใจละ หมายถึงการใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติของคริสตัลเพื่อเปลี่ยนแปลงลักษณะของกำแพงลมนั่นเอง มันดูเหมือนเรื่องพื้นๆเลยนี่ แต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องพื้นๆสำหรับคุณนะอามาเนะพวกเรากำลังพูดถึงปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงของเอเธอร์ที่พบได้ทั่วไปในโลกเอโอเซียนะตั้งแต่ภัยพิบัติในครั้งนั้นเข้ามารบกวนเอเทริกของดินแดนแห่งนี้คริสตัลหลายๆอันก็กลายเป็นคริสตัลทั่วๆไปนั่นเองคือชนวนของความวิบัติที่รุนแรงอย่างที่รู้จักกันว่าความบิดเบี้ยวของเอเทริกซึ่งรวมถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตด้วยประเด็นก็คือพวกเราสามารถใช้ทฤษฎีที่ว่านำเอา Corrupted Crystal มาเปลี่ยนแปลงกระแสลมเอเธอร์ที่เป็นองค์ประกอบของกำแพงลมการูดาโดยไปเปลี่ยนเอเธอร์ของมันจนทำให้นางไม่สามารถควบคุมมันได้โดยการปรับแต่งนิดหน่อยเรือบิน Enterprise ก็น่าจะพาเราไปยัง Howling Eye ได้อย่างปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามก็คงยากที่จะรอดจากการโจมตีจากการูดา นั่นเป็นหน้าที่ของพวกเราเองที่จะไปต่อทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับการจัดหาคริสตัลที่มีคุณสมบัติอย่างที่พวกเราต้องการคุณพอจะบอกได้ไหมว่าพวกเราจะหามันได้จากที่ไหนข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้ารู้จักคนที่น่าจะรู้นักวิชาการที่มีนามว่าแลมเบอร์เทนผู้ที่อาศัยอยู่ที่แคมป์ไดรโบนอาจจะฟังดูแปลกๆข้าได้พบกับเขาตอนที่ข้าใช้ชีวิตอยู่ที่โบสถ์หรือจะเรียกว่ามาควิสเป็นคนพบเขาก็ได้นะไม่รู้ว่าเพราะสงสารข้าหรือต้องการคนรับฟังกันแน่เขาพูดให้กับข้าฟังเป็นชั่วโมงเกี่ยวกับการศึกษาเอเทริกของเขาเหล่า Corrupted Crystal ก็เหมือนสัตว์เลี้ยงของเขาผลที่มาควิสผู้น่าสงสารได้รับฟังมานั้นคือการได้รับเคล็ดลับที่ไม่ธรรมดาจากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง เอาวันนี้ข้าอยากให้คุณกลับไปยังทาราแลนและตามหานักวิชาการคนนั้นซิดกับข้าจะเตรียมการซ่อมแซม Enterprise ในระหว่างที่คุณไม่อยู่เอง เดินทางไปยังแคมป์ไดโบรนกันครับ หืมใช่สิข้านี่แหละศาสตราจารย์แลมเบอร์เทนว่าไงนะคุณอยากจะฟังเกี่ยวกับงานวิจัยของ Corrupted Crystal อย่างนั้นเหรอจริงๆงั้นเหรอก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่ข้าได้อธิบายงานวิจัยของตัวเองหรอกนะยิ่งกับผู้ที่สนใจในวิทยาศาสตร์แล้วด้วย ไปกันต่อครับหืมหายากนะเนี่ยที่จะเจอผู้มีปัญญาในพื้นที่แห่งนี้หายากซะยิ่งกว่าคนที่สามารถเข้าใจ Corrupted Crystal เสียอีกพอนึกถึงมันแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกนักบวชที่อยู่ที่โบสถ์แห่งนั้นผู้ซึ่งอยากรู้อยากเห็นไม่เข้าสังคมและดูค่อนข้างงี่เง่าในครั้งแรกที่ได้เจอแต่พอได้ฟังเรื่องราวของความสัมพันธ์ของวิทยาศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อแล้วมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัว ฮะ คุณจะบอกว่าคุณไม่ต้องการไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ แต่ต้องการ Corrupted Crystal อย่างนั้นเหรอ ให้ตายสิ อย่างน้อยก็น่าจะรู้ข้อควรระวังที่จำเป็นเสียก่อน จะได้ไม่รับผลกระทบจากพลังงานที่อันตรายนั่น ข้าเริ่มกังวลซะแล้วสิ ว่าคุณจะมีคุณสมบัติพอที่จะเก็บเจ้าวัตถุอันตรายนั่นไหม แต่ความไม่รู้ของคุณก็ดูน่าเอ็นดูดีนะ เป็นโชคของคุณ ข้ามีหนทางที่จะหลีกเลี่ยงจากอันตรายของวัตถุนั่น แค่เอาคริสตัลที่คุณตามหาไปใส่ในไหที่ได้รับการป้องกันนี้ เพื่อป้องกันคุณจากอันตรายของมัน แม้ข้าจะคิดว่าคุณคงจะโดนโจมตีจากพลังงานของมัน จนกว่าคุณจะใส่มันลงไปในไหได้แล้วนะ ก็มันอาจจะทำให้คุณทำงานไวขึ้น อย่างไรก็ตาม ให้นำไหนี้ไปหาฮาฮาสโกะนักเรียนของข้าที่เฝ้าจับตากระแสของอีเทอร์อยู่ที่ไฮบริดจ์ให้บอกภารกิจของคุณ แล้วเขาจะแนะนำจุดเก็บคริสตัลดีๆให้คุณเอง ไปกันต่อครับ ข้าต้องบอกกี่ครั้งกันเนี่ย ว่าข้าไม่ได้กำลังคิดจะฆ่าตัวตาย เจ้าคนปัญญาอ่อน ข้าเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อการตรวจสอบวัดทางวิทยาศาสตร์ต่างหาก ไหนดูซิภาชนะสำหรับสิ่งปนเปื้อนงั้นเหรอ ทำไมกัน นี่มันงานฝีมือของศาสตราจารย์แลมเบอร์เทนนี่ เจ้าหัวขโมยนิสัยไม่ดี ข้าคงต้องเรียกจะ อ๋อ คุณจะบอกว่าเขาให้คุณมางั้นเหรอ งั้นคุณควรได้รับคำแนะนำจากข้าตามที่เขาบอก นั่นหมายความว่าเขาเชื่อมั่นในประสบการณ์ที่มากพอของข้า เพื่ออธิบายแทนเขาแล้วสิเนี่ย ในที่สุดข้าก็ได้รับการยอมรับเสียที ข้าสมควรที่จะได้รับมันแล้วล่ะ ก็นะ ไปกันต่อครับ ช่างเป็นวันที่ดีอะไรเช่นนี้ ที่ข้าได้รับเลือกให้ช่วยชี้นำคนคนนี้ ใช่แล้วข้านี่แหละฮาฮาสโกะศิษย์เอกของศาสตราจารย์แลมเปอร์แทนข้าจะแนะนำการขุดจนสำเร็จเอง คุณมาในช่วงเวลาที่ดีนะ อันที่จริงข้ากำลังเตรียมตัวไปหา Corrupted Crystal จากที่ Burning Wall เพื่อมาใช้ในงานวิจัยของข้า ที่นั่นได้ถูกทำลายอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ภัยพิบัติ แต่มันก็ได้มอบพรแก่พวกเรา โดยการมอบสมบัติอันล้ำค่า แต่เหมือนมีบางสิ่งบอกกับข้าว่าคุณต้องการชิ้นส่วนที่สมบูรณ์แบบเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ ถ้าอย่างนั้นคุณคงต้องลงไปในส่วนที่ลึกที่สุดที่อยู่ท่ามกลางกระแสน้ำและพวก Murderous Mirror Knight ที่อยู่ที่นั่นเต็มไปหมด เอาเครื่องมือวิจัยขั้นสูงนี่ไปนะ ใช้มันสกัดชิ้นส่วนเล็กๆจากคริสตัลก้อนใหญ่ แล้วนำมันไปใส่ไว้ในไหที่ได้รับการป้องกัน และนำมันกลับมาให้ข้าตรวจสอบดู เส้นทางจาก Burgundy Falls ไปยังส่วนล่างของ Burning Walls นั้นค่อนข้างซับซ้อนและน่าสะพรึง แต่ถ้าเดินทางอย่างระมัดระวัง คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยดี เดินทางกันต่อครับ พอได้เศษชิ้นส่วนของ Corrupted Crystal เราก็จะกลับไปพบกับฮาฮาสโกะกันครับ ข้าเห็นคุณกลับมาอย่างทุลักทุเลเลยนะ ว่าแต่คุณได้คริสตัลมาไหม มันช่างเป็นคริสตัลที่ใหญ่และน่ารักอะไรเช่นนี้ ศาสตราจารย์แลมเบอร์เทนจะต้องดีใจมากแน่ๆ เมื่อคุณเอาไปให้เขาดูอ้อแล้วก็ตอนที่คุณกลับไป อย่าลืมเล่าให้เขาฟังด้วยล่ะว่าข้าช่วยคุณเก็บมันมาได้อย่างไร กลับไปพบศาสตราจารย์แลมเบอร์เทนกันครับ สังหรณ์นักวิชาการของข้าบอกกับข้าว่าคุณได้รับ Corrupted Crystal มาแล้ว ข้าพูดถูกหรือเปล่า หากคุณจะอนุญาตให้ข้าตรวจสอบคริสตัลนั่นสักประเดี๋ยว อ่า เป็นไปดังที่คุณต้องการ Corrupted Crystal นั้นเต็มไปด้วยกระแสลมของเอเธอร์ อืม ช่วยบอกข้าอีกทีสิว่า คุณมีเจตนาจะนำคริสตัลนี้ไปทำอะไร อะไรนะ เพื่อไปเจาะกำแพงลมเอเธอร์งั้นเหรอ โอ้ นั่นอาจจะช่วยพิสูจน์ข้อสงสัยได้ เพราะคริสตัลนี่ถูกใช้เพียงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกำแพงลมเท่านั้น ข้าคิดว่าข้าคงจะพลาดเองที่ไม่ได้ถามถึงจุดประสงค์ของคุณตั้งแต่แรก ถ้าข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วก็ข้าคงไม่ส่งคุณไปหาฮาฮาสโกะ แต่มันคงไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ถ้าไม่มีการลองผิดลองถูกหรอกนะ แต่คุณจะบอกว่าความผิดพลาดนี้ไม่ได้สอนอะไรคุณเลยนั่นเหรอ ลองคิดดูสิ อย่างน้อยคุณก็เข้าใจถึงวิธีการเก็บ Corrupted Crystal อย่างปลอดภัย คุณจะสามารถทำมันได้อีกครั้งอย่างไม่ยากเย็นเลย ยิ่งไปกว่านั้นคริสตัลที่คุณเก็บมายังเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าสำหรับการศึกษาวิจัย โดยเหล่านักเรียนของบาลเดซัน คุณเคยได้ยินมาก่อนงั้นเหรอ ข้าก็ไม่ได้จะโอ้อวดหรอกนะ แต่ข้าก็มีความสัมพันธ์จากสายงานอาชีพกับองค์กรที่ว่านั่น แต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกนะ ข้ายังไม่อาจบอกได้ว่าข้ามีความชำนาญแล้ว คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่า ตาคุณดูลอยๆไปสักพักหนึ่งนะ อย่างไรก็เถอะ ข้าจะไม่เก็บมันไว้ คุณจะยังคงได้ใช้ Corrupted Crystal ที่คุณเป็นคนหามาอยู่ดี เอ๊ะ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย เอาละครับ ในที่สุดเราก็หาเรือบิน Enterprise จนเจอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ เอาไว้ต่อกันในตอนหน้า ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ